เมื่อวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหนึ่งที่ผ่านมา ณ วัดพระธรรมกายคานากาว่า ประเทศญี่ปุ่น ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยคณะสงฆ์ได้เมตตานำลูกพระธัมฯทุกท่าน บูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลห้า และอาราธนาธรรม ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล ถวายเครื่องไทยธรรม และถวายกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายมตกะภัตตาหาร นอกจากนี้ทุกท่านยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี พร้อมทั้งได้ร่วมกันนั่งสมาธิ ตามเสียงหลวงพ่อธัมมชโย เพื่อทบทวนบุญที่ทำผ่านมา ทั้งยังได้อธิษฐานจิต ตั้งเป็นผังสำเร็จ และอุทิศบุญกุศลให้แก่หมู่ญาติที่อยู่ภพภูมิต่างๆ เพื่อความเป็นสุขในสัมปรายภพ สำหรับพิธีบุพเปตพลีที่จัดขึ้นในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการสั่งสมบุญให้แก่ตนเองแล้ว ยังเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู ระลึกถึงผู้มีพระคุณ หมู่ญาติ บุคคลอันเป็นที่รัก รวมถึงครูบาอาจารย์ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว เพื่อหวังให้บุคคลอันเป็นที่รัก ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ จะได้มีความสุขในสัมปรายภพ ด้วยผลบุญนี้จะให้ลูกหลานมีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสารกับบุญ News ค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะติดตาม และชมคลิปข่าวสารของบุญ News ทุกช่องทาง เพื่อให้ทุกท่านสามารถอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ค่ะ